บทที่ห้าสิบ พลังชีวิต ผมสูดอากาศลึกๆเข้าไปในปอดอย่างเต็มที่ อากาศยามเช้าที่นี่สดชื่นมาก ถึงแม้ว่าบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้ก็ตาม ผมเดินตรงไปจากตัวบ้านเพื่อสำรวจอะไรต่อมีอะไร ผมเดินเลาะไปตามลำธาร จากนั้นเดินอ้อมเป็นวงกลมกลับมาที่บ้านอีกครั้ง ตลอด สามสี่ วันที่อยู่บนโลกใบนี้ ผมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเห็นได้ชัดๆ ทั้งๆที่ต้องเดินทางไกลทั้งวัน ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านไป เมื่อผมเดินมาบรรจบที่หน้าบ้าน ตรงระเบียงที่ยื่นเข้าไปในลำธารก็พบกับคลายเอิญและโคฮารุกำลังนั่งเล่นกันอยู่พอดี อรุณสวัสดิ์ครับ คุณคลายเอิญ อากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับ ผมชิงกล่าวคำทักทายก่อน อรุณสวัสดิ์เช่นกันครับ คลายเอิญตอบ คุณคลายเอิญ ทำไมผมถึงมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าผิดปกติอย่างนี้ล่ะครับ ทั้งที่สองสามวันที่ผ่านมาผมต้องเดินทางทั้งวัน แล้วก็ แล้วก็ทั้งทั้งที่เออ ผมหยุดพูดเพราะกำลังจะเผลอบอกความลับว่าผมมีเพศสัมพันธ์กับโคฮารุมาทั้งหมดสามครั้งแล้วภายในสองวัน จึงพยายามคิดหาทางเลี่ยง เอ่อ ทั้งทั้งที่ผมต้องสูญเสียพลังงานมากกว่าปกติ ผมพูดแบบอ้อมแอม สิ่งที่เธอต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอยู่สามเรื่อง เขาเริ่มอธิบาย เรื่องแรกคือ เรื่องโครงข่ายสนามแม่เหล็กของโลกใบนี้ที่มีระดับสูงกว่าดาวโลกของเธอ นอกจากมันจะทำให้คนที่ฉลาดกว่า นอกจากมันจะทำให้คนที่นี่ฉลาดกว่าแล้ว ยังส่งผลโดยตรงกับเซลล์ต่างๆในร่างกาย ให้สามารถฟื้นฟูได้ดีมากขึ้นอีกด้วย เพราะในเซลล์แต่ละเซลล์ประกอบขึ้นจากเส้นใยแม่เหล็กไฟฟ้าจำนวนมากด้วยเช่นกัน เมื่อมันได้รับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีคุณภาพสูง มันจึงฟื้นฟูได้ดีกว่า เรื่องที่สองที่มีผลกับเธอเช่นเดียวกันคือเรื่องอาหาร ผักและผลไม้สดนั้นนอกจากจะมีแร่ธาตุสารอาหารที่เธอรู้กันดีอยู่แล้ว มันยังมีสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งสำคัญพอๆกับสารอาหารที่มีอยู่ในตัวมัน นั่นคือพลังชีวิตที่ได้จากการสังเคราะห์แสงโดยตรง พืชได้เก็บกักมันไว้อย่างเต็มเปี่ยม เหมือนแบตเตอรี่ที่ถูกชาร์จไฟจนเต็ม พลังชีวิตนี้ไม่สามารถวัดค่าได้ มันไม่มีสารประกอบทางเคมีใดๆ มันมีแค่รัศมีที่อัดแน่นในตัวมันเท่านั้น พลังชีวิตนี้เองที่จำเป็นต่อการมีชีวิตของพวกเรา เราทุกคนขาดมันไม่ได้ เพราะในร่างกายของเราไม่มีกลไกใดเลยที่มีความสามารถในการสังเคราะห์แสง เราต้องอาศัยการสังเคราะห์แสงจากพืชที่เรากินเข้าไปเท่านั้น เธอคือสิ่งมีชีวิตที่ถูกกำหนดสร้างให้ดำรงอยู่ในโลกทั้งสองนี้เท่านั้น ไม่สามารถไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวดวงอื่นได้ เพราะพืชที่เธอใช้กินทุกต้นได้รับการออกแบบมาสำหรับพวกเธอโดยเฉพาะ เธอไม่สามารถดำรงอยู่บนดวงดาวอื่นที่มีที่มีอัตราการหมุนรอบดวงอาทิตย์ที่ผิดไปจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อรอบได้ นาฬิกาชีวิตในร่างกายเธอจะทำงานผิดปกติ <coughs> ระบบการทำงานของอวัยวะภายในของเธอถูกออกแบบมาให้ทำงานตามนาฬิกาชีวิตบนดาวโลกนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อรับพลังชีวิตจากดวงอาทิตย์ดวงนี้ และในอัตราความเร็วนี้เท่านั้น ถ้าผิดไปจากนี้เธอจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นแนวคิดที่ว่าเราเป็นเอกเทศไม่ขึ้นอยู่กับอะไร สามารถเดินทางไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในจักรวาลจึงไม่ถูกต้อง พวกเราต้องอยู่กับพืชบนโลกนี้อยู่กับดวงอาทิตย์ดวงนี้ อยู่กับตำแหน่งพิกัดในระบบสุริยะจักรวาลนี้ หรือที่โลกคู่ขนานทั้งสองใบนี้เท่านั้น อ้าว ถ้าอย่างนี้พวกโครงการสำรวจดวงดาวที่จะพามนุษย์ไปอาศัยอยู่ที่นู่นที่นี่ ดาวอังคารบ้าง ดาวดวงอื่นๆบ้าง ก็เป็นไปไม่ได้นะสิครับ ผมถาม เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน พวกเธอมีความคิดแบบแยกแบบแยกส่วน เธอจึงทำแบบนั้น ถ้าเป็นพวกเราจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด เพราะนั่นเท่ากับเป็นการฆ่าตัวตาย เธอจำไว้เลย บ้านของรูปธรรมมนุษย์เผ่าของเราคือ ที่ดาวสองดวงนี้เท่านั้น ไม่มีที่ใดในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ที่เราจะสามารถไปอยู่ได้อีก มันอาจจะแค่คล้ายๆเท่านั้น อย่างที่สามคือเรื่องของอากาศที่นี่อุดมไปด้วยก๊าซออกซิเจนชนิดเข้มข้นที่เกิดจากการระเบิดภายใต้พื้นผิวดาวอย่างต่อเนื่อง และออกซิเจนที่มีคุณภาพนี้ก็มีผลโดยตรงกับร่างกายของเธอ ระหว่างที่เราคุยกันไคลเอิญก็พาผมเดินไปที่กระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับตัวบ้าน มันเป็นกระท่อมหลังเล็กๆที่มีผนังเพียงด้านเดียวอีกสามด้านนั้นเปิดโล่ง เมื่อไปถึงสิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกคือ กองหินสีแดงขนาดสูงท่วมหัว พื้นกระท่อมเป็นดินแข็งๆเรียบๆ ตรงกลางเป็นเตาขนาดเล็กที่มีช่องสำหรับใส่แท่งเหล็กเข้าไปในเตาอยู่ด้านล่าง ช่องนี้มีกระบอกสูบเพื่อดันลมเข้าไปข้างใน ด้านบนของเตาเป็นปล่องควันสูงจนทะลุหลังคา ข้างๆเตาจะมีแท่นเหล็กขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับตีมีด กับค้อนอีกหนึ่งอัน ถัดออกไปก็มีกองไม้และโต๊ะเล็กๆ กับเครื่องมือไม่กี่ชิ้นสำหรับทำด้ามกับฝักมีด นี่คือสถานที่ที่คุณใช้ทำมีดทั้งหมดของคุณหรือครับ ผมถาม ทำไมหรือ คลายเออคลายเอิญถามกลับ ผมคิดว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมากกว่านี้เสียอีก มันดูเรียบง่ายมากๆเลย เมื่อเทียบกับผลงานอันวิจิตรสวยงามและมีจำนวนมากของคุณ ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะออกมาจากกองเศษไม้เศษหินพวกนี้ ผมตั้งข้อสังเกต ฉันใช้วิธีการแบบนี้มาเป็นหมื่นๆปีแล้ว เขาพูด มหัศจรรย์มากเลยนะครับ ที่คุณสามารถทำเศษหินพวกนี้ให้กลายเป็นมีดที่สวยงามได้ ผมพูด ถ้าเธอรักมันเธอจะชอบกระบวนการสร้างมัน คายเอิญพูด ครับ เราไปรับประทานอาหารเช้ากันดีกว่า มัตสุดาเรียกพวกเราแล้ว ไคลเอิญพูดขึ้นพร้อมพาผมเดินออกมาจากกระท่อม โคฮารุ เมืองอยู่ไกลจากที่นี่มากไหมครับ ผมหันไปถามเธอระหว่างที่กำลังเดินกลับเข้าไปในบ้าน ไม่ไกลแล้ว เธอตอบ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ผมถาม เราเดินกันก็แค่ประมาณสองชั่วโมง เอ๊ะ แต่ถ้าเธอเดินก็อาจจะสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ เธอคำนวณจากประสบการณ์ที่เดินมากับผมเมื่อวาน แล้วคืนนี้เราจะไปพักกันที่ไหน ผมถามเพราะยังคุ้นเคยกับการวางแผนล่วงหน้าอยู่ เออ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวฉันจะให้เธอเลือกก็แล้วกันว่าเธออยากพักที่ไหน เธอพูด เมื่อเข้าในบ้าน เมื่อเข้ามาในบ้านอาหารเช้าก็ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย มีซุปข้นๆคนละหนึ่งถ้วยขนมปังที่วางอยู่กลางโต๊ะอีกหนึ่งตะกร้า กลิ่นขนมปังที่เพิ่งออกจากเตานั้นหอมกรุ่นโชยมากระทบจมูก มันไม่ใช่ขนมปังแบบเปล่าๆ เนื้อของมันผสมด้วยเมล็ดธัญพืชนานาชนิด ผิวด้านนอกเหมือนจะถูกทาด้วยเนยเค็ม จึงมีผิวที่กรอบเล็กน้อย รสชาติของมันกลมกล่อมกำลังดี และถ้ากินพร้อมกับซุปข้นๆของมัตสุดาแล้ว ยิ่งอร่อยเข้ากันอย่างมาก ผมกินซุปและขนมปังหมดอย่างรวดเร็ว ขณะที่คนอื่นยังกินก้อนแรกไม่หมดเลย เออ ผมขอซุปอีกสักถ้วยได้ไหมครับ มันอร่อยจริงๆ ผมพูดแบบเขินๆ ได้เลยจ้า กินเยอะๆเลย มัตสุดายกถ้วยซุปไปเติมให้ผม ผมเติมซุปไปสามครั้งขนมปังหมดไปถึงสามก้อน แต่เมื่อมองไปยังทุกคน พวกเขากินซุปถ้วยแรกกันเพิ่งเสร็จและดูเหมือนว่าเขาจะไม่เติมกันอีกแล้ว ทุกคนเริ่มหยิบผลไม้มากินกัน พวกคุณไม่เติมกันเลยเหรอครับ ผมรู้สึกอายจังที่กินเยอะกว่าใคร ผมพูด ถ้ากินกันแค่นี้พวกคุณเอาแรงมาจากไหนโดยเฉพาะโคฮารุ ผมเห็นเวลาที่คุณเดินรู้สึกได้เลยว่าคุณแข็งแรงกว่าผมหลายเท่า ผมพูดกับเธอ นี่คือเรื่องที่เราเพิ่งคุยกัน พวกเรายังไม่ได้อิ่มอย่างที่เธอเข้าใจหรอก ที่จริงเราเพิ่งจะเริ่มกินเอง แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญในการกินส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้สดมากกว่า ซึ่งผลไม้นั้นสำหรับเธออาจจะมองว่าเป็นแค่อาหารเสริม แต่สำหรับพวกเราผลไม้คืออาหารหลัก สิ่งที่เธอกินตอนแรกนั้นเป็นแค่การกินเพื่อกระตุ้นกระเพาะอาหารเท่านั้น และพลังงานที่สำคัญที่สุดคือพลังชีวิตที่เกิดจากการสังเคราะห์แสงนั่นเอง ในเอกภพนี้ผลไม้คือนวัตกรรมทางอาหารที่ยอดเยี่ยมที่สุด เธอรู้ไหม ไคลเอิญสรุป